하시고 싶으신 말씀 있으시다면 한 말씀 해주시죠. 금요일 저녁 시간인데도 이렇게 와주셔서 너무 감사드리고요. 우리 배우분들 열심히 달 렸 던
วันนี้แอดจะพาทุกคนไปเม้าท์มอยงานฉายรอบสื่อมวลชน และงานแถลงข่าวภาพยนตร์ Run to You ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ที่โรงภาพยนตร์ Lotte Cinema World Tower เขตซงพากู กรุงโซล บอกเลยว่างานนี้มันมีอะไรให้พูดถึงเพียบ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเลย ภาพยนตร์ Run to You นี่คือ Running Drama สุดเข้มข้นที่เล่าเรื่องราวของสองหนุ่มนักวิ่งหนึ่งคนวิ่งอยู่ในปัจจุบัน อีกคนวิ่งมุ่งสู่อนาคต เป็นการไล่ล่าความฝันแบบสุดใจ ที่แอดดูแล้วรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬา แต่มันคือเรื่องของ passion และการต่อสู้กับตัวเองนำแสดงโดยฮาซอกจิน อีชินยอง อีซุนวอน ยุนซอบิน และที่ขาดไม่ได้คือ ดาฮยอนจาก TWICE โอ้โห แค่นักแสดงนำก็ปังแล้ว งานแถลงข่าววันนั้น ผู้กำกับอีซึงฮุนก็มานั่งแท่น พร้อมนักแสดงทั้ง 5 คน มาเล่าถึงเบื้องหลังและความพิเศษของหนังเรื่องนี้ บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมาก ฮาซอกจิน รับบทกูยอง นักวิ่งที่เร็วที่สุดในเกาหลีใต้ แต่กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องสู้กับตัวเอง เพื่อลดเวลาแค่ 0.02 วินาที นึกภาพตามนะ 0.02 วินาที มันเร็วกว่ากระพริบตาอีก แต่สำหรับนักวิ่งระดับโลก นี่คือกำแพงที่ต้องข้ามให้ได้ แอดฟังแล้วรู้สึกเลยว่าฮาซอกจินคงทุ่มสุดตัว เพราะเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยเป็นคนวิ่งเร็วมาก่อน ต้องฝึกหนักมาก ถ่ายทำกันตั้งแต่กุมภาถึงมีนาปีก่อนแถมยังเป็นการคัมแบ็กจอเงินในรอบ 9 ปีของเขา 9 ปีเลยนะทุกคน พี่เขาบอกว่าพอได้ขึ้นเวทีทักทายแฟนๆ อีกครั้ง รู้สึกเลยว่าเวลาผ่านไปนานจริงๆ แอดฟังแล้วแบบอือหือ นี่มันการกลับมาที่ต้องจับตา
ส่วนอีชินยอง รับบทคังซึงยอน นักเรียนมัธยมที่วิ่งเร็วกว่าลูกฟุตบอลซะอีก ดูจากคาแรคเตอร์แล้วคือเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยพลังและความสดใสแบบวัยรุ่น อีชินยองบอกว่าเขาพยายามถ่ายทอดความเป็นวัยรุ่นออกมาเต็มที่ และแอดว่าต้องออกมาดีแน่ๆ เพราะแค่ฟังเขาพูดในงานแถลงข่าวก็นึกภาพตามได้แล้วว่าต้องเป็นตัวละครที่ทำให้คนดูยิ้มตามแน่นอน
แล้วมาถึงไฮไลท์ ดาฮยอน TWICE เธอรับบทอิมจีอึน สาวน้อยที่มาขโมยหัวใจซึงยอนด้วยพลังสดใสตอนวิ่งเอ็นดูมาก ดาฮยอนบอกว่า Run to You เป็นหนังที่เต็มไปด้วยพลังของการวิ่งตามฝัน แอดว่าการที่ดาฮยอนมาร่วมแสดง น่าจะทำให้หนังมีสีสันเพิ่มขึ้นอีกเยอะ เพราะแค่รอยยิ้มของเธอก็ทำให้คนดูใจละลายได้แล้ว ที่เจ๋งสุดคือ หนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากนักวิ่งตัวจริง คิมกุกยอง ผู้กำกับอีซึงฮุนเล่าว่า เขาได้ดูการแข่งขันวิ่ง 100 เมตร แล้วเห็นนักกีฬาคนหนึ่งชนะขาด แต่กลับผิดหวังเพราะเวลา 10.07 วินาที ช้ากว่ามาตรฐานชิงแชมป์โลกแค่ 0.02 วินาที แอดฟังแล้วรู้สึกเลยว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่วิ่งแข่งกับคนอื่น แต่มันคือการแข่งกับตัวเอง กับเวลา และกับความฝัน มันทำให้แอดอยากดูหนังเรื่องนี้สุดๆ เพราะแค่ฟังผู้กำกับเล่าก็รู้สึกถึง passion แล้ว แอดว่าหนังเรื่องนี้มันครบเลยนะ ทั้งดราม่า ความสดใสของวัยรุ่น และแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ใครที่ชอบหนังที่ทั้งสนุก และมีอะไรให้คิดต่อต้องไปดู Run to You นะ ฉายแบบ Exclusive ที่ Lotte Cinema เริ่ม 10 กันยายนนี้ ไปดูแล้วมาคุยกับแอดได้ว่าใครชอบฉากไหน นักแสดงคนไหนปังสุด วันนี้แอดเม้าท์มอยไปเยอะแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วไปดูหนังกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บาย